ผมมองเลยว่าแมตช์เนี้ย ผมจะเล่นตัวที่ ทุกคนไม่คาดคิด
โปเตโต้
พี่เล่นนิโกะ carry
ฮะ
ฮะ
พี่เล่นนิโกะ carry
มันจะดีเหรอ
ไอ้มัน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 ไม่ได้แล้วนะพี่พี่โคชเชอรี่อ่ะมันมันมันแบบอือหือเลยนะ
โอเคบนไปแล้ว
เฮ้ย พี่ต้องนอก meta ดิเชื่อพี่มันต้องได้
ไอ้เหี้ยแล้วเจอแบบซับทีโมโอ้โหห่วย
อะไรนะ โอ้ยทีโม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูลีซินดูลีซิน
ก็
ทำไมทำไมชอบเลียนแบบอะเราเนี่ยคนเนี้ยทำไมชอบเลียนแบบหืม
ทำไมอ่ะ สังคมอย่างนี้อยู่ยากอะครับ
เฮ้ยเนี่ยไม่ไม่เป็นไม่ยอมเป็นตัวของตัวเองไงดูดิทำไมต้องชอบเลียนแบบ
ก็ทำไมอะครับ
ยืนขำ
ทำไมครับไม่มีปัญหาอะไรไม่พอใจอะครับบอกบอกมาดิบอกมา
ดีแดะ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 
อืมอืมมึงยังไงมึงต้องต่อยคนเดียวเออเออ
อือหือ ฮือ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 
เออเออ เออ
ฮือฮือเอาบอฮือเอาบอฮือฮือฮือ
เออ เออ ไม่ไหวแล้วมึง
ฮือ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 สกำบอสกำบอ
ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยยังไง
ปากแม่งปากโกปากโกปาก
เอาบอเอาบอ
เป็นไง มึงยังไงกับกู
ผมว่ามันเหมือนไม่ไม่จะต่อยกันมันเหมือนจะเป็นอะไรกันสักอย่างจะมันจะชักอะ
ใจเย็น มีข้าวสารอะไรอย่างเงี้ย
เล่นอะไร บน I'm coming through I'm coming through โอ้โหไม่มีมานาเลยจาน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่เธอยังกลับมา damage พี่ต้นเกมมันขาดหนักๆเลยนี่หว่า
โอ้โอ้
ใช่
จะกลับเลยจริงๆเหรอเมาใคร โอ้โหจบเลยเมาใคร
เมาใครเนี่ยพี่พี่แบงค์
เอาเหรอ
แล้วไง ภาคกู
อันนี้พี่
ไก่
เอาได้เฉยเอาเดี๋ยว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  พี่แบงค์
พี่จะด่าแบงแล้ว
กลับมาก่อน
พอดีผมปิด
ไอ้นะ
พอดีผมปิดชื่ออยู่ ไปลุย
เอ้ย
ลุย
เอาเอาดิ
ฮะ
battle ready for battle
ไอ้ทีโม่นี่แหละ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยขอแอสซิสต์สักหน่อยวะ โอ้มันติดในคิวตายอ่
อืมเนี่ย
ไม่ assist ละ
ะ
เป็นไงล่ะไอสัตว์เอ็กเป็นไงแอซิด
assist ละ มันไม่ assist ละ
ไม่เมื่อกี้ถ้าปล่อยไปมึงตายทำไงเจฟหืม
โอ้โหมันคงไม่แฟดมันหรอกมันยังไม่มีแฟด
เอาโหถ้ามึงตายไปกูก็เสียใจแย่เลยนะเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยตอแหลตั้งแต่เริ่มแล้วไอ้สัตว์
เออ
หน้าตาไม่จริงใจ
นะนะ หน้าตาเรานี่เชื่อใจไม่ได้แล้วนะ
ความจริง ความจริงใจมึงอยู่ที่ไหน
อุ้ย อุ้ย
อ้าวอ้าว
อุ้ย โอ้ยตอนนี้เล่นดีอยู่กู เฮ้ยตกใจเจอจาน
ลาดมึงดิ
มึงลงใจร้ายสัตว์ตัว
ไม่
มึงไม่ถอยไง
เอ้ยเขาเรียกว่าล่อซื้อ
มันนานพี่จะหมดแล้วแต่บ้านซื้อของด้วยว่า
รอเกือบตายเลย
พี่เก็บไม่ได้แล้ว เคลียร์คลิป
ไม่
เอ้า
พี่พี่เคลียร์
ได้พี่อ่ะ
วืด
คลิปหน่อย
วืดเฉย เขินครับ
เสร็จครับ
เขินครับวืดครับ แต่ไม่เป็นไรเราได้เราได้แฟดเขาครับ
โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
อืม
เดี๋ยวผมรออยู่แถวแถวนี้แล้วกัน
อ้าวแต่หน้าเข้า
ได้อ่า
ถอยมาถอยมา ปาปาปาเอ้ยสวยดิเอาดิเอาดิเอาดิ
อ่า low damage แล้ว
ล็อกไม่ทันว่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออีอี
กูฮิวแล้ว
เฮ้ยโหอะไรเนี่ยโหเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้ยเอามันเรื่อยๆเอามันเอามันเรื่อยๆยิง
โอ้ หนุกเกิน
โอ้โห
ไปเรื่อยๆ
ไป
มันเรียกอะไรขนาดนั้นเนี่ย
โอ้โหมันไม่ยิงต่อ
ยิงไม่
แบงค์ผมกำลังวิ่งขึ้นไป ผมกำลังวิ่งขึ้นไป
โอ้โล่งบอกว่าพี่ปีนกูเริ่มตีเร็วแล้ว
อืมมันเล่นคล้ายๆทวิตเตอร์เฟสเลย
สวยครับ
ใช่มันต้องตี
ไม่ได้เสกแครี่
โอ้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  เฮ้ยโหล่างปะทะว่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ทันไหมทันไหมกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปเอาแล้วครับจับได้หนึ่งทีกำลังวิ่งไปครับตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับกำลังวิ่งไป
โอ้ยยื้อให้ยื้อให้มึงอยู่
กำลังวิ่งไปกูมาถึงแล้วกูไม่มีหวาดแต่กูเหยียบระเบิดตอนนี้ปุ๊บกูพุ่งคลิปทำไงต่อทำไงต่อวิ่งไม่ทันหนืดมากปาไปโดนไอ้เหี้ยเข้าดีครับ
โอ้ย ตอนนี้กูนะ กูโดน เตะมาดิ
ได้เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นไงครับ
เออครับ
ดันคลิปมาทีครับขอร้องละพลีส
ได้มาแล้วครับได้มาแล้วครับ
ปากเป็นชาติ
ไม่เป็นไงไม่เอา
ปาก
กูไปแล้วกูไปแล้ว
เอามีคนหลง เอาเจฟหลงเฉย
กูยืนแทงให้อยากจะพูดกันอีก
ทำไมเจฟไปทางนั้น
กูยืนแทงนั่นน่ะเมื่อกี้น่ะโอ้โหดูเงินของมึงก่อนเจ็ดหนึ่ง
ทำไม
กำลังไปกำลังไป
หนึ่งศพ
ไป
อุ้ย โอ้ เอาเลยเพื่อน <laughs> กูตีคลิปเอง
มาทำไม
ก็ตายห่า
ถ้าถ้าถ้าฉันลุยกับมัตตยีฉันจะรอดไหม
ต้องปล่อยป้อมแตกอ่ะไอ้เหี้ยแม่งไม่ให้กูกลับบ้านก็ไม่ให้กลับ
เรียบร้อยครับผม
ไป
ตอนเด็ก ตอนเด็ก
จะทำอะไร ก็ตัดข้างล่างดิ
โอ้โหชัดเจนมากอันเนี้ย
โอ้โหกูเตะแรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ชัดเจนมากอันเนี้ย
เอ้ยแต่ก็ก็ก็เตะทีคอหักอ่ะ กูอยากดักคนหลงคนหลงอ่ะมันไม่มีใครเดินมาหากูเลยอ่ะเจฟ
แล้วมึงจะอยู่ตรงนั้นอีกนานไหม
มึงดันคลิปมาเดี๋ยวกูเตะให้ตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ดันมาเตะให้กูตายนะไอ้สัส
อืม
เอาไป
โอ้โห ไอ้เหี้ยู
ก ต้องเก็บเองสินะกูสาเตะให้ทุกคนแล้วนะเดี๋ยวโอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
้
เข้าใจแต่ละ
มึงโยนมาเร็วเกินไปไอ้เหี้ยพวกกูยัง cooldown กันไม่เสร็จดีเลย
โอ้โห จะบอกว่าผมร้ายไม่ได้นะตอนนี้คือผมเตะให้พวกคุณแล้วผมกล้าให้พวกคุณเลย
ครับผม
เย็ดแม่
ฉันมีความรู้สึกว่าเอ้ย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 
อ้าว โอ้โห โอ้เห็นชัดเจนมากเนี่ย
เอ้ย
ผิดนะครับ
จะไปให้ซับค่าไปมันก็ไม่ได้ดิมันต้องมาอยู่ที่กูหรือมันก็พี่ปิงแต่เมื่อกี้พี่ปิงไม่ทันกูเลยต้องทำหน้าที่ไง
ร้องอีก ใช่ใช่กูไม่ทันเหรอ
ซับกูก็เล่นแทงของกูก็ยังไม่แทงมึงก็ยังจะไม่ให้เงินกูไปแทงอีก
มันใช่ว่ากูไม่ทันเหรอเมื่อกี้ว่ากูทันนะ
ไม่
อืมเมื่อกี้กูว่า
เอ้ย
กูลั่นไปก็ตายอ่ะจริงๆ
ผม เมื่อกี้มันไม่ทันไงพี่ผม
พี่ปิงเอาเลสไหม
เอาเดียวดี แป๊บนึงขอเคลียร์ป้อมก่อน
เร็วพี่เลสจะตายแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมจะตายพร้อมกับเลสนะ
เฮ้ยยากน้องจะฆ่าพี่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหพี่ปิง ไอ้เหี้ย
มึงก็ยัง มึงก็ยังจะล้านกู
โอ้ยผมกด E เนี่ย E ผมเบาจะตายไม่งยังตายอ่ะโหแปลว่าแม่งอ่อนแอเว้ยมันมันอ่อนแอ
ปฏิญาณตรงนี้เลย ไม่ว่าเหี้ยอะไรจะเกิดขึ้นกูจะไม่อันติใส่ไอ้หยุดกูจะไม่คิวใส่ไอ้หยุด
อืม
เฮ้ยเราต้อง for team หน่อยดิวะ
ไม่ฟอร์ทีมอ่ะมึงยังไม่ฟอร์ทีมเลย เนี่ย
อืม
เห็นไหม
กูไม่จะล้าน
มัน
กูไม่จะล้าน
มันอ่อนนะ มันมันตัวแข็งไอ้มันตัวมันนิ่มมาเตะมันก็ตายเลยอ่ะ ไอเนี่ยไม่ลาแล้วนะไม่ลาแล้วเอ้ย
เนี่ย กูยังไม่ได้เลยเนี่ย
ยังได้อะ
มันก็ยังจะล้าน
ไม่โอ้โหไม่ทันว่ะ
อยู่ตัวเองก่อน
อืม ง่ายไปวะ
เฮ้ย พี่จะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
มันรู้สึกถึงความยากเลย
พี่แล้วเราไม่มีความสุขกับการได้ฆ่าด้วย
ทำไมครับ
เออมันมีคนขี้ลาดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเราไม่เออมันมีคนขี้ร้ายแล้วเราไม่ได้ตังค์อ่ะแล้วเราก็แบบไอ้เหี้ยเราต้องมากระอักกระอ่วน
ไข่ขี้ลาด
อืม ต้องเหมือนต้องมานั่งดูแบบคนขี้รัดแบบ
เนี่ยกูก็ กูกูก็รู้ว่ากล่องมันเป็นยังไง
<laughs> ทำไม ทำไมต้องบูลลี่กูด้วย
โอ้ดูคนอื่นเขาหนึ่งสามหกเจ็ดไอ้เหี้ยนี่สิบหก
เปิดเพลย์
เอ้า คนมันโหดมันก็ต้องโหดดิวะจาน
แล้วอย่างที่กูบอกไว้เลยไอ้สัตว์สัตว์เป็นสี
มามา รับ รับ
ไม่ไม่พี่พี่ผมผมเป็นผมอะที่ผมโหดขนาดเนี้ยเพราะว่าผมอะ
รับ
เป็นผู้เล่นพรสวรรค์
เป็นผู้เล่นสอน
เฮ้ยแย่งพูดแย่ที่สุดเลย
แย่งพูดแม่งเลย
เสียใจว่ะพี่ผมผมเสียใจว่ะที่บูลลี่ผมไม่พอพี่
แย่งพูดแม่งเลย
แย่งผมพูดด้วยอะ เสียใจว่ะ แต่ไงอะ ผมอะ ก็เป็นผู้เล่นพรสวรรค์อยู่แล้ว